ตัวนี้พิเศษตรงที่ว่าเขาจะกระโดดกอดเราได้ อยู่ในเนี้ยฮะ
โอ้โหหาแค่ตัวเดียว
หาให้เจอ
หาดูว่าตัวไหนที่มีความสามารถโดด
นะครับ
ผมบอกให้ว่า
กอดเราได้
เราเรียกเขากระโดดกอดเรา
ตัวนี้ก็ได้นะเนี่ยครับ ผมคนชอบคนสั้นๆนะครับ
ชอบขนสั้นๆแนะนำให้แซะหน่อย
ตัวนี้ก็ได้นะเนี่ยครับ
ตัวนี้
ขอบคุณครับ
เอาตัวนี้เหรอ
เดี๋ยวขอพี่เขาก่อน
ครับ
อันนี้ก็สวยครับ
ครับนี่ชื่อว่าครับตัวนี้
นี่
มาดูว่าอันนี้ตัวนี้ชื่อกอดกัน
แต่มีอยู่ตัวที่พี่ว่าเหมาะกับน้องเดี๋ยวไปเอามาให้ตัวนี้หนูว่าเหมาะกับแซค
ตัวไหนครับ
หน้าเหมือนกัน
เฮ้ยอันนี้
ใช่เขากวนๆดีอ่ะ
ตัวนี้น้องครัวซองได้
มีตัวไหนมีความสามารถพิเศษบ้างครับ
มีครับเดี๋ยวต้องหาคือถ้าหาเจอตัวนี้เป็นตัวที่มีความสามารถพิเศษ
ฮะ
อ๋อเหรอ
อ๋อ
หาเจอแล้วให้ไปเลย
ต้องหาให้เจอฮะ
ต้องหาเจอก่อน
ให้
หาให้เจอ
เอาพี่ไปหาเองหรือให้พวกเราหาคะ
ให้เราหาสิครับ
เอางั้นก็เป็น
อุ้ย
challenge เลยเด้ challenge สุดท้ายวันนี้ครับ
ครับ
ค่ะ
หาสุนัขที่พี่เจบอกให้เจอ
ครับ
ใครหาเจอได้1คะแนน
ที่มีความสามารถใช่ไหมครับ
คือมีหลายตัวแต่ตัวนี้พิเศษตรงที่ว่าเขาจะกระโดดกอดเราได้อยู่ในเนี้ยฮะ
โอ้โหหาแค่ตัวเดียว
หาให้เจอ
หาดูว่าตัวไหนที่มีความสามารถโดด
นะครับ
ผมบอกให้ว่า
กอดเราได้
เราเรียกเขากระโดดกอดเรา
มีใบสายพันธุ์หน่อย
เอาสายพันธุ์นะครับ Bernese Mountain Dog
งั้นเรามาเริ่มกันเลยฮะตามหา Mountain Dog ว่าเป็นตัวไหนนะครับเดี๋ยวไปอุ้ม
ให้พี่เจนั่งตรงนี้
มาให้พี่เจ
ครับ
พี่เจนั่งตรงนี้เลยค่ะเดี๋ยวรอเลย
ลูกลงก่อนลูก
มา
ใช่ Mountain Dog ว่าเรากระโดดกอดได้ไหม ได้เหรอ
มาที่ความสามารถจะหน้าตาแหลมๆลิ้นกันกลางพี่หลังอ่านเนี่ยน่าจะเป็นตัวนี้
ชัวร์ อะไร
เอา
อะไร
หนูว่าตัวนี้ของหนูหนูเลือกแล้ว หนูเลือกแล้วตัวนี้ เราเลือกกันมาแล้วนะคะได้คนละหนึ่งตัวมาดูสิ
ครับ เฮ้ยผมว่าถ้าเกิดจะเฉลยเนี่ยให้พี่เขาเรียกให้กอดไหมคือให้เห็นเลยว่าเนี่ยกอดแน่ๆ
ได้ ได้ครับ
วางกัน 3ตัวมาไอตัวนี้นอนตายไปแล้ว
ครับ
ตัวนี้ตายไปแล้ว
พี่เจเชิญครับ
ครับผม
ไปลูกไป
นี่เป็นสุนัขคิวบาได้ชื่อว่าเป็นสุนัขที่ฉลาดที่สุดสายพันธุ์หนึ่งของโลกนะครับ
ว้าว
พันธุ์ฮาวาเนสนะครับ
อ้าวไม่ใช่แล้วอ่ะไม่ใช่แล้วอ่ะ
อ้าวไม่ใช่ดิ อ่ะกอดไหมกอดไหม
เต้ลำก่อนมาหมุนเต้ลำ
ตัวนี้ก็มีความสามารถโอ้
เอ้ ย
เฮ้ยโอเค
ย
ตัวนี้นะครับอันนี้เราดูนะนี่ ถ้าเรา
บอกให้กอดได้ไหม
ที่อเมริกาเลยเห็นว่าเป็นหมาพันธุ์ที่วิ่งแข่งนะ
กอดกอดลูก
ตัวนี้ชื่อกอดกัน
ชื่อกอดกันด้วยอุ้ย
เอ้ย
ชื่อกอดกัน
เฮ้ย
ชื่อกอดกัน
เฮ้ย
อ้าวใช่ฮะเห็นกดกระดิ่งเมื่อกี้อ่ะ
กอดกัน
ไม่แล้วเขามีความสามารถอะไรคะตัวนี้
ตัวนี้ขี้อ้อน
คีออน
เวลานั้นเขาจะมาอ้อนมาซบ
โอ้แล้วนี่พันธุ์อะไรฮะ
เลยเรียกว่ากอดกันอันนี้คือนะฮะเกฮาวอิตาเลียนครับ
เกฮาอิตาเลียน
อ้าวไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่
เกฮาว
มาดูของหนูสิคะ
ไป
ครับ
มา
ว่าของหนูเขาสามารถกอดได้ไหม
ครับตัวนี้หลุยหลุยขึ้นมาลูก
หลุ
เร็ว
ยแสดงหน่อย
ลุย
ขึ้นมา
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย ครับ
โอเคหนูเล็กทำสำเร็จได้คะแนนไป้
โอ
เย้
ยอด
สรุปคะแนนกันเลยนะคะที่เล่นมาทั้งหมดเนี่ยพี่ก๊อฟได้2คะแนน
ครับ
ครับ
แช็ค1คะแนน
ของคุณก็1
ของพี่1คะแนน
เอาผมชนะดิ
พี่ก๊อฟชนะค่ะ
ดมเลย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 
ดมเลยดมเลยดมเลย
เดี๋ยว
ทำไมอ่ะ
คุณสองคนนะแพ้
อ้าวผมมี2เสียงนะครับ
ใช่
โอ้คุณสองคนแพ้เพราะฉะนั้นคุณดมทั้งสองคนเลยครับแล้วก็1 2 3โทษที
อุ้ยเฮ้ยหอม
ไม่1 2 3เนี่ยคุณดมเลยแต่ผมลืมบอกให้เขากด record
อ้าว ทำไมไม่รีบกดล่ะ
โทษทีโทษทีพร้อมไหมพร้อมไหมพร้อมแล้วพร้อมแล้วเต็มตัวนะ1
เฮ้ยแต่หอม
2 3เดี๋ยวเหมือนกัน โอเค 1 2 3
1 2 3 โอ้ย